นี่เจอแล้วครับ ช้อนตักแกง <laughs> ช้อนตักแกงครับ โอ้โห เยอะจริงๆแถวนี้ นี่ได้อีกแล้วช้อน ช้อนอีกแล้วครับ โอ้ยร้องระงมเลยครับ นี่ไงขดลวด ขดลวดครับพี่น้อง ช้อนอีกแล้ว <laughs> โอ้เยอะจริงๆครับช้อนวันนี้ โอ้โห มาเป็นหม้อเลยครับ เห็นไหม ว้าว เป็น เป็นเหล็กนะครับ หม้อเขาทำมาจากเหล็ก กำลังดูก่อนนะครับ หม้อหม้ออะไรไม่รู้ครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ไม่มีทองอยู่ในหม้อสักสองกิโลเนาะ ไม่มีครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ <coughs> นี่หลุมแรกครับไม่รู้ว่าเหรียญอะไรนะครับเก่ามาก เหรียญบาทใหญ่ครับเหรียญบาทใหญ่เรือสุวรรณหงส์นะครับ เหรียญบาทใหญ่ เก็บก่อนครับ อ่า น่าจะมีมากกว่าหนึ่งเหรียญแล้วครับเหรียญบาทขึ้นมาละหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทสองเหรียญ ว้าว เหรียญบาทครับเหรียญบาทครับสองเหรียญนะ ใกล้กับหลุมเมื่อกี้ประมาณ นี่หนึ่งบาท หนึ่งบาทครับ ยังถ่ายอยู่ใช่ไหม โอ้โห ขาแว่นตาครับ <laughs> นี่ เจอมาขาหนึ่ง เอ้าไม่ขึ้นครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นมาละ นี่ครับห้าบาทครับ ห้าบาทครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่บาทหนึ่ง หลุมนี้อยู่ห่างจากหลุมเมื่อกี้ประมาณ คืบหนึ่งครับคืบเดียว หนึ่งคืบ เจอแล้วครับนี่สิบบาท ว้าว สิบบาทนะครับ อืมอยู่ติดกันเลยครับหลุมนี้กับหลุมเมื่อกี้ นี่เจอแล้วครับขึ้นมาละเห็นละ หนึ่งบาทครับหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
Okay.
อุ้ยหลุมนี้ลึกไม่ใช่น้อยนะครับ อ่ะขึ้นมาแล้วครับ อืม มาแล้วห้าบาทครับห้าบาท
Yeah.
นี่ห้าบาทครับ ขึ้นมาแล้ว ครับมาแล้วครับ ห้าบาทครับ ว้าว ห้าบาทนะครับห้าบาท วันนี้มาเดินตรวจหา โลหะนะครับที่ตกตกหล่นในแม่น้ำนะครับเจอขาหมูอยู่ขาหนึ่งนี่ขาหมูนะครับเนี่ยใครลืมมารับขาหมูด่วนเลยนะครับ
Oh no!
ขาหมูนะลืมขาหมูครับ หนึ่งบาทครับหนึ่งบาทนะครับ อ่ะเก็บไว้ก่อนครับ อ่าหนึ่งบาทครับ หนึ่งบาทนะครับ หนึ่งบาท ตะกั่วตกปลาครับ
Oh no!
<laughs> ตะกั่วตกปลาครับ นี่หนึ่งบาทอีกแล้วครับ หนึ่งบาทครับ นี่ห้าบาทครับ ว้าว ห้าบาทนะ เก็บก่อนครับ ห้าบาทครับ
Yeah.
ห้าบาทนะครับ
No.
นี่ครับห้าบาทครับ ห้าบาทนะครับ โอ้ยเหรียญ เหรียญสลึงเล็กครับเล็กมาก เกือบหลุดหายไปแล้ว
Oh no!
เล็กมากครับ อ่ะเก็บก่อนครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมเจออะไรบ้างนะครับก็จะมีนี่หนึ่งเหรียญบาทเอ้ยไม่ใช่ขอโทษเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทแล้วก็เหรียญห้าบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เหรียญห้าบาท หกเหรียญที่เหลือก็เป็นเหรียญสิบนะครับ เหรียญสิบก็มีอยู่ประมาณสิบ สิบกว่าเหรียญนิดๆนะครับ แล้วก็นี่เหรียญบาทใหญ่เหรียญบาทใหญ่แล้วก็ เหรียญยี่สิบห้าสตังค์นะครับยี่สิบห้าสตังค์เหรียญเล็กนะครับ แล้วก็มีตะกั่วข่ายตะกั่วข่ายดักปลานะครับ แล้วก็มี ตะกั่วตกปลา ลูกหนึ่งครับ แล้วก็ได้ น่าจะเป็นหม้อหม้อหรือ อะไรสักอย่างนะครับของคนสมัยโบราณนะครับ ลักษณะก็จะเป็น อ่า อันนี้เป็น เป็นเนื้อ อ่าเขาเรียกอะไร เป็น เป็นโลหะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเหล็กก็ได้นะครับลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ นะครับนี่หูจับ หูจับก็จะเป็น อ่าแบบนี้ นี่นะครับหูจับนะครับ มีสองหู นี่ มีสองหูนะครับ ส่วน อ่านี่จะเป็นก้นก้นหม้อหรือก้นไหหรือก้นอะไรสักอย่างจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นข้างใน นี่นะครับ นี่หูจับ อาจจะมีฝาก็ได้แต่ว่าผมผมไม่เจอนะครับตอนตอนนี้ตอนนี้เจอหม้อตอนนี้ผมไม่เจอไม่เจอฝา ก็อาจจะมีฝาก็ได้นะครับฝาปิด วันนี้ก็ได้ ของ ถือว่า ค่อนข้างเยอะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำ คลิป ลงทางช่อง YouTube นะครับ ชื่อ รายการของผม ก็จะมีชื่อว่า รายการ ค้นหาขุมทรัพย์ ในอดีต ก็ทำมาได้อยู่ประมาณ สิบ สิบกว่าคลิปละ นี่ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ คอย ติดตามผมมาตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ